สวัสดีครับพี่น้อง ครับชาวเกษตรกรนะครับ ชาวไร่ชาวสวนทุกท่านนะครับ ที่เคารพรักทุกท่านนะฮะวันนี้เราก็มีคูโบต้านะครับ จะเป็นคูโบต้า GL 35 แรงนะครับ ตัวนี้จะเป็นตู้แอร์นะฮะ ยางหลังจะเป็นขอบ 28 ยางหน้าจะเป็นขอบ 18 กับ 88 ยางหลังจะเป็นขอบ 28 นะฮะ ก็ตอนนี้ก็ถ้าเทียบรถไทยก็น่าจะใหญ่กว่ารถ50 แรงไทยนะฮะน่าจะใหญ่กว่าคูโบต้า 50 แรงไทยนะครับ ถ้าเปรียบเทียบแล้วนะฮะ ตัวนี้ก็สภาพสวยๆนะครับ ตัวนี้แอร์เย็นนะฮะ แอร์ใช้งานได้ปกตินะครับ แอร์เย็น สภาพก็สวยๆนะครับ ประมาณนี้นะครับ ภายในเรายังไม่ได้ทำความสะอาดนะฮะก็ เรารีวิวให้ดู ก่อนนะครับ สวยๆนะครับ นี่นะครับ ตู้แอร์สวยนะครับ ตู้แอร์สวยๆเลยนะฮะกระจกครบทุกบานนะครับ ยางก็ใช้ได้นะครับ ยางใช้ได้อยู่นะครับ ยางหลังจะเป็นขอบ 28 นะครับ ตู้สวยๆนะครับ ตู้สวยตัวนี้นะฮะ หรือช่วงท้ายจะเป็นเพลาตรงนะครับ เพลาตรงใหญ่นะฮะช่วงท้ายจะเป็นเพลาตรง นะครับ สวยๆนะครับ 35 แรงนะครับ เครื่องยนต์ 3 สูบนะครับ 35 แรงตัวนี้ตู้แอร์นะครับ เอาสตาร์ทเลย ตัวนี้จะเป็น 8 เกียร์นะครับ เกียร์ synchromesh นะฮะ สามารถเปลี่ยนเกียร์โดยที่ไม่ต้องเหยียบคลัตช์ได้เลยนะครับ เปลี่ยนเกียร์ได้เลย ตอนนี้ก็วิ่งเร็วอยู่นะครับ วิ่งเร็วนะฮะ8 เกียร์เดินหน้านะครับ 8 เกียร์เดินหน้า 8 เกียร์ถอยหลังนะฮะ ถ้ารวม slow ด้วยกับประมาณ16 เกียร์นะครับ ภาพสวยๆเลยนะครับ นี่นะครับ สับเกียร์โดยไม่ต้องเหยียบคลัตช์ได้เลย นะครับ เปิดดูภายในนะครับ ภายในก็ประมาณนี้นะฮะ นะครับ ประมาณนี้นะครับ แอร์เย็นนะครับแอร์เย็น แต่วิดีโอไม่สามารถ ให้ท่านรู้ได้ว่าแอร์เย็นไม่เย็นนะฮะ มาทดลองขับได้นะครับ มาทดลองขับได้นะฮะ สำหรับคันนี้ตั้งราคาไว้ที่ 290,000 บาทนะครับ ไฟหน้าติดนะครับ ไฟหน้าติดไฟหัวเก๋งติด1ดวงเดี๋ยวเช็คให้นะครับ คันนี้ตั้งราคาไว้ที่ 290,000 บาทนะครับ 290,000 บาทนะฮะ แอร์เย็นนะครับแอร์เย็น เบอร์โทร 086-1026521 นะครับร้านสุรสิทธิ์แทรคเตอร์นะครับอยู่อำเภอตากฟ้าจังหวัดนครสวรรค์นะครับ ท่านใดสนใจก็เข้ามาทดลองขับก่อนได้นะร้านเราก็มีให้เลือกหลายรุ่นหลายราคาอยู่นะครับรถร้านเรานะฮะ อยู่อำเภอตากฟ้านะครับจังหวัดนครสวรรค์นะครับเบอร์โทรอีกครั้งนะครับ 086-1026521 ครับผม